ออกไปเตียน สวัสดีค่ะทุกคน จากวันก่อนที่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ที่ หมูใกล้คลอดนะคะ วันนี้ก็คือคลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสาวที่ว่าหมูสาว ใกล้คลอดนะคะ ท้องแรกนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ก็คือได้10ตัวนะคะ ปกติแล้วท้องแรกนี่ก็คือนางจะ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็คือได้มา10ก็คือเกินเป้านะคะ เพราะบางคนก็คือได้2-3เอง แต่ว่าที่เราเลี้ยงนะคะ ก็คือ ได้ อย่างต่ำสุดก็คือ8ตัวนะคะ ต่ำสุดที่เราเคยได้ก็คือ8ตัวนะคะ นอกนั้นก็10ขึ้นนะคะ ก็คือออกมาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะคลอดเมื่อคืนนี้ คลอดเมื่อคืนตอน 2:00 นนะคะ มานะนางก็คลอดเรียบร้อยแล้ว นางมีอาการอยู่ประมาณ3วันนะคะ ก็คือ ที่ครบ114วันนะคะ ตอนที่นับตอนนั้นที่ว่าจะคลอดนางก็ไม่คลอดนะคะ บวกมาอีก3วันนะคะ เป็น115 16 17 ทั้งหมด117วันนะคะ ก็ได้มา10ตัวนะคะ10ชีวิต น่ารักสุขภาพแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ อันนี้คือวันแรกนะคะ คอกเราเลี้ยงแบบธรรมดานะคะ แบบ บ้านๆเราไม่ได้มีซองคลอดอะไรนะคะ ก็คือให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ ธรรมชาติ เราก็จะทำสองฝั่งไว้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็คือให้ลูกเขาออกมาได้นะคะ เราก็จะกั้นตรงนี้นะคะ ให้ลูกเขาออกมาตรงช่องนู้น เวลาเราทำคลอดเราก็คือจะทำคลอดในจุดนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาพอทำคลอดเสร็จก็คือตัดเขี้ยวนะคะ ตัดเขี้ยวตัดหาง ตัดเขี้ยวตัดหางแล้วก็ป้ายปากจะมียาป้ายปากนะคะหาซื้อตามร้าน เกษตรพวกเกษตรภัณฑ์นะคะ ก็คือยาป้ายปากหมูนะคะ มันจะป้องกันเรื่องปอดบวมนะคะ ขี้นะคะ ให้กับหมูลูกหมูนะคะ ป้ายปาก ตัดเขี้ยวตัดหาง ตัดเขี้ยวตัดหางเขี้ยว ข้างบน4ข้างล่าง4ทั้งหมด8ซี่นะคะ ก็คือคำดูนะคะที่ คำก็คือคำดูมันจะเป็นเขี้ยวนะคะ ข้างบน4ข้างล่าง4ซ้าย2ขวา2นะคะ ทั้งล่างทั้งบนนะคะ ก็รวมทั้งหมด8ซี่นะคะ ที่เราจะต้องทำ เกิดมาก็คือทำเลย แล้วก็ฉีดยาม่วงนะคะ ยาม่วงเอาสเปรย์นะคะ สเปรย์ม่วงนะคะ ฉีด ป้ายปากให้กับเขานะคะ แล้วก็ ตัดหางนะคะ ก็ใช้กรรไกร คมๆหน่อยนะคะ ตัดหางไม่ต้องตัดเยอะนะคะ ประมาณ1 คืบนะคะ แล้วก็ เอายาม่วงนะคะ ใช้หัวสเปรย์จะง่ายนะคะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ แล้วก็ ตัดหางแล้วก็ตรงรกเขานะคะ ตรงรกเขานะคะ ก็ แอลกอฮอล์กับยาม่วงนะคะ แล้วก็เคี่ยวเนาะแล้วก็ป้ายปากแค่นั้นค่ะ ก็คือจบแล้วก็ทีนี้ก็3 วันนะคะ เราก็คือจะมาฉีดธาตุเหล็ก แล้วก็ นับบวกไปอีก7 วันนะคะ ก็เป็นทั้งหมด10 วันนะคะ10 วันนะคะ ที่ ฉีดธาตุเหล็กแล้วก็ตอนนะคะ ก็คือจบ กระบวนการ นี่กำลัง นี่นะคะ10 ตัว แข็งแรงสวยๆทุกตัวเลยค่ะ คือ3 วันนี่คือนางไม่ค่อยกินอาหารเลยคงมีอาการปวดท้อง นะคะ3 วันจากที่เขาเกิดนี่คือ3 วันอันตรายนะคะ เราต้องรักษาลูกหมูไว้ พยายามอย่าให้แม่เขาทับนะคะ ก็คือหมั่นคอยมาดู ส่วนมากถ้าแม่ตัวใหญ่ก็คือจะทับ อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมดานะคะ ก็คือจะมีสองฝั่งฝั่งนี้สำหรับให้ลูกหมูออกมาวิ่ง หรือว่าออกมาขับถ่ายอะไรนะคะเขาจะไม่ขับถ่ายตรงที่เขานอนนะคะ เขาจะขับออกมาขับถ่ายอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่เขากินนมอะค่ะ แบ่งไว้สองฝั่ง ถ้าเกิดเปิดโล่งแล้วคือเราจะเข้าไปทำ พอถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องลูกหมูมันจะทำยากนะคะ เนี่ยค่ะเขาเมื่อคืนคือเขาก็จะคุ้ย ดินตรงนี้ขึ้นมานะคะ สูงขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะนอน เพราะว่าเขาคง อยู่ลำบากเนาะท้องใหญ่เขาก็ทำเป็นเนินแล้วเขาก็ไปนอนนะคะ นี่ แข็งแรงทุกตัวเพิ่งคลอดเมื่อคืนตอนตี 2นะคะ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ พามาดูแค่นี้ขอบคุณมากค่ะกำลังหิวนม <laughs>